Jazz RS สวยจัดเท่แบบลงตัว น่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะโตโยต้าโชคดียูสคาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพามาพบกับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 RS นะคะ คันนี้นะคะ สวยและลงตัวยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโมเดล 2019 เนาะอย่างที่เรารู้กันนะคะตัว RS ก็คือตัวแต่งพิเศษนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกับเครื่องนะคะ 1,500 ซีซีนะสำหรับตัวนี้นะคะ 86 แรงม้านะคะที่เขาให้มานะคะสำหรับHONDA Jazz นะคะโมเดล 2019 คันนี้นะคะก็ยังใช้เครื่องยนต์นะคะ Single Overhead Camshaft นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าจุดเด่นของเขานะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นโมเดลปี 2019 ที่เขาให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมคู่หน้านะคะ ระบบป้องกันล้อล็อก กระจายแรงเบรกแล้วก็การควบคุมการทรงตัวในขณะที่เข้าโค้งนะคะ บอกเลยว่า ได้ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันที่ครบครันมากๆเลยนะสำหรับ Honda นะคะโมเดลปี 2019 ที่เขาให้มานะคะ กระจังหน้าใหม่นะคะ สังเกตตรงกระจังหน้านะคะ และล้อแม็กนะคะออกแบบใหม่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะฟังก์ชันนะคะ โดดเด่นสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับ HONDA Jazz กับราคานะคะวันนี้200,000ถ้า200,000นี่รับรองนะ ยังไม่ได้จบคลิปนะ ไปแน่นอนนะคะ 569,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรืออย่างที่ทุกคนจะชอบสอบถามกันเข้ามาว่า คุณมดเห็นโฆษณาว่ารับเงินกลับไปทำทุนมันเป็นยังไง จริงๆแล้วถามว่าถ้าลูกค้ามีเครดิตมันทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของRevo นะคะ Revo ในตัวของ J Plus นะคะ รุ่นโมเดลปี 2019 แล้วก็ในส่วนของ Altis นะคะ Altis นี่ได้เงินกลับไปทำทุนเป็นแสนเลยนะ บอกเลยนะสำหรับเครดิตดีแต่ลูกค้าบางคนบอกไหนคุณมดบอกว่ามันคืนทุนให้ไปทำทุน ก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตได้รับรองได้คืนแน่นอนการันตี 1,000,000%นะคะ มาเรามาชมในภายในกันนะคะสำหรับ HONDA Jazz คันนี้ ไมล์นะมดจะบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ให้กุญแจ ครบนะคะกุญแจครบนะคะ ทั้งสองดอกอ่ะเดี๋ยวมดให้ดูไมล์กันสักนิดนึง น้องออยซูมเข้ามาดูไมล์นิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวกด ไมล์เพียง 85,000 ใช่ไหมน้องออย 85,888 หรือเปล่าไมล์น้อยนะคะสำหรับโมเดลปี 2019 นะ 20 ปี 2ในประมาณว่ารถเก๋งนะ แต่จริงๆแล้วนะไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับ ซื้อกับเราโตโยต้าชัวร์นะคะ เราบอกว่าเราการันตีให้อยู่แล้วนะคะ 10,000 ไม่ใช่ 10,000 1 ปีหรือ 50,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราการันตีให้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแถมให้ฟรีด้วย 1 ปีนะคะสำหรับภายในก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำมาให้เลยแบบนี้เลยนะคะสำหรับ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 RS นะคะตัวนี้โมเดลปี 2019 บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ กับสิ่งที่เขาให้มาการเขาเรียกว่าอะไร เขาแต่งได้แบบลงตัวนะลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ในส่วนของ ที่เขามีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ ก็คือตัวสติกเกอร์ของรุ่นเขานะคะ RS มาเรามาดูในส่วนของข้างหลังประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับแฮชแบ็กเราทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะสามารถพับเบาะได้ถ้าลูกค้านะคะ นั่งแค่ 2 คนข้างหน้านะคะ มีสัมภาระเก็บของเราก็สามารถปรับเบาะนะ แล้วก็ พับเรียบเก็บของได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง ในส่วนของรุ่นพวกนี้ เดี๋ยวนะ ขอดู มันไม่มียางอะไหล่แล้วเนาะเดี๋ยวนะ ดูก่อนแป๊บนึง มียังเป็นมีในรุ่นของยางอะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครบน้องออยซูมดูแม่แรงไม่เคยใช้เลยนะ ใหม่มากเห็นไหม ยังไม่เคยมีการใช้งานเลยนะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะสำหรับน็อตนะคะ ก็สังเกตดูได้นะคะทุกจุดจะมีขี้ฝุ่นนิดนึง <laughs> น็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถ ซิตี้คาร์ไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับ HONDA JAZZ 1.5 นะคะ RS โมเดลปี 2019 คันนี้นะคะ กับราคา 569,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะใน ส่วนของ 0% 12 เดือนให้ด้วยนะคะ ก็คือ 12 เดือนแรกหรือ 1 ปีแรกเราฟรีดอกเบี้ยให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันนะคะ ใครที่กำลังมองหา รถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ โทรสอบถามมดได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0831006161 นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย อาชีพแบบโน้นแบบนี้เราสามารถ ซื้อได้ไหมนะคะ คุณมดโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ มดมีคำตอบให้ ทุกคำตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากเจ้า HONDA JAZZ 1.5 RS นะคะ โมเดลปี 2019 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับแคมเปญดีๆ ที่เรามีให้มากมายนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะคะ ก็ออกรถได้แม้กระทั่งการันตีนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะสำหรับเราโตโยต้าชัวร์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ